สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับ ทุกคนวันนี้สบายดีไหมครับ ใครที่ได้ไปเข้าค่ายเป็นยังไงบ้างครับ สนุกไหมครับ อ๋อขอบคุณพระเจ้าเงียบมากเลยนะ <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะครับ ขอบคุณพระเจ้าที่ เราก็ได้เห็นถึง ลูกของพระเจ้าที่ คนที่ได้ไปเข้าค่ายใช่ไหมเราก็ได้เห็นว่า ลูกของพระเจ้าเป็นอย่างไร แล้วก็เราคนที่ดำเนินในชีวิตของพระเจ้านั้น มีความสุขมี สุขภาพที่ดี แล้วก็มี ชีวิตอย่างไร ก็เราก็ได้เห็นในการเข้าค่ายในครั้งนี้ ก็ ใครก็ตามที่ไม่ได้ไปหรือว่าได้พลาดไปในโอกาสนี้ก็ไม่เป็นไรครับคริสตจักรของเรามีทุกๆปีให้เราได้ ร่วมกิจกรรมแบบนี้ แล้วก็ให้เรา ได้เห็นถึงความรักอันสวยงามอันบริสุทธิ์ของพระเจ้า ผ่านทางลูกของพระเจ้าที่พระองค์ได้ทรงประทานไว้ให้ว่าเราเป็นผู้ที่ มอบความรักให้กับผู้คนที่ไม่ได้มีความรักของพระเจ้า เพราะฉะนั้น วันนี้ เมื่อเราได้ไปเห็นพระเจ้าเมื่อเราได้ไปเข้าค่ายในครั้งนี้เราได้สัมผัสถึงพระเจ้าและตัวตนชีวิตของเราใหม่ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจึง มาสรรเสริญถึงความดีงาม หรือว่าความแสนดีของพระเจ้าที่อวยพร ในชีวิตของเรามากมาย วันนี้ในพระคัมภีร์ของพระเจ้าก็ได้กล่าวให้เราได้เข้าใจถึงความจริงว่า ความเชื่อเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นใช่ไหมครับ แน่นอน เราจับต้องไม่ได้ แน่นอนเรา มองด้วยตาของเราไม่เห็น แต่แน่นอน ทุกสิ่งล้วนมาจาก ความเชื่อที่พระเยซูเป็นคน สั่งแล้วก็ สร้างขึ้นมาทุกสรรพสิ่งบนโลกนี้ พระเจ้าเป็นผู้สร้าง เพราะฉะนั้น เมื่อเราได้เห็นในพระคัมภีร์ความจริงว่าแน่นอน พระคัมภีร์ก็บอกกับเราว่า ความเชื่อไม่ใช่ การตอบสนองของสมองหรือว่าความคิด ที่เราคิดว่ามันดีหรือไม่ดี แต่จริงๆแล้ว ทุกสิ่งพระเยซูคริสต์เจ้าสำเร็จแล้ว ให้เรา รับเอามาแล้วก็มาใช้ในชีวิตของเราแน่นอนพระคัมภีร์เป็นความจริง หากใครก็ตามที่ อยากจะรู้ว่าพระเจ้าเป็นใคร พระเจ้าเป็นยังไง เราไม่เคยเห็นพระเจ้า แน่นอนพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าเป็นพระคำ หากใครก็ตามเชื่อแล้วก็นำมาใช้ในชีวิต แน่นอนเราได้เห็นถึงการอัศจรรย์มากมายในชีวิตของเรา แน่นอนความจริงมีเพียงพระเจ้า เพราะว่าพระเจ้าเป็นผู้สร้างทุกสิ่ง พระจักรวาลและก็ ทุกอย่างที่เรามองเห็น ความเชื่อเกิดจาก การที่เรารับพระคำของพระเจ้ามาใช้ในชีวิตของเราแน่นอนพระเจ้าอยู่ในชีวิตของเราพระเจ้าไม่ได้อยู่รอบข้างพระเจ้าไม่ได้อยู่แค่ความคิดของเราแต่พระเจ้าอยู่ในความจริงที่เราได้เข้าใจแล้วว่าชีวิตของเราเป็นอะไรวันนี้เราเป็นวิญญาณวันนี้เราใช้ชีวิตด้วย พระวิญญาณทรงนำในชีวิตของเราแน่นอนถ้าวันนี้คุณใช้ชีวิตด้วยความรู้สึก ถ้าคุณตอบสนองตามความรู้สึกถ้าคุณอยากจะทำความดีด้วยความรู้สึกแน่นอนชีวิตของคุณมีขีดจำกัดแน่นอนชีวิตของคุณก็ มีอยู่แค่นั้นแต่ในพระเจ้าของเราไม่มีขีดจำกัดครับพี่น้องในพระเจ้าของเราได้ให้ทุกสิ่งที่จำเป็นกับเราแล้วในวันนี้เพียงแค่เรา เอามาใช้ในชีวิตของเราแน่นอนเวลานี้ให้เรา อธิษฐานกับพระเจ้าของเราให้เราหลับตาลงแล้วก็อธิษฐานใช้เวลากับพระเจ้าของเราฮาเลลูยาโอซากาลา ซากาลาลา ใครที่อยากจะอธิษฐานอะไรกับพระเจ้าใครที่อยากจะพูดอะไรกับพระเจ้าแน่นอนเวลานี้เป็นเวลาของพี่น้องแน่นอนเวลานี้เป็นเวลาที่เรานะจะพูดกับพระเจ้าของเราว่าพระเจ้าของเราช่วยให้เราผ่านพ้นในทุกสถานการณ์อย่างไรแน่นอนถ้าคุณไม่คิดถ้าคุณไม่พูดถ้าคุณไม่เอ่ยออกมาพระเจ้าก็ไม่สามารถช่วยในชีวิตของคุณได้ หากวันนี้ใครที่มีปัญหาใครที่กำลังท้อใจใครที่กำลังเหนื่อยในชีวิตของเราให้เราแบกภาระไว้กับพระเจ้าให้เราวางทุกสิ่งไว้กับพระเจ้าของเราแน่นอนพระเจ้าของเราเป็นทุกสิ่งฮาเลลูยาโอซากาลาบาลาลาซากาลาโอซากาลาบาลากาลาลาซากาลากาบาลาลาลาวันนี้ให้เราใช้ภาษาฝ่ายวิญญาณด้วยกันให้เราฝึกใช้ภาษาฝ่ายวิญญาณโอซากาลาบาลาซากาลาลาซากาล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 าโอซากาลากาลาบาลาซากาลาบาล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 าโอซากาลาบากาลาซากาลาบากาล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 าซากาลากาลาบากาลาลาลาบาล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 าบาลาโอซากาลากาลาซากาลากาลาบาลาลาลาซากาลาบากาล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 าโอซากาลาซากาลากาลา โอซากาลากาลาบาลาพระเจ้าได้มีการอวยพรมากมายในชีวิตของเราวันนี้ที่เรามีชีวิตได้เพราะพระเจ้าเป็นผู้เลี้ยงดูในชีวิตของเราวันนี้พระเจ้าอยู่ในชีวิตของเราพระเจ้าไม่ได้อยู่แค่ข้างๆเราพระเจ้าไม่ได้อยู่แค่ในความคิดของเราแน่นอนพระเจ้าเป็นความจริงเพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้ความจริงนี้ให้เรานำออกมาใช้ในชีวิตของเราแน่นอนพระเจ้าอวยพรมากมายในชีวิตของเราตั้งแต่บรรพบุรุษของเราจนถึงชั่วลูกชั่วหลานในชีวิตของเรามากมายโอซากาลาบากาลาซากาลากาลาโอซากาลาบากาลาซากาลาบาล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 าโอซากาลากาลาบากาลาลาซากาลากาลาบาลาลาลาโอซากาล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 าซากาลากาลาบากาลาลาซากาลาโอ ซากาลากาลา โอซากาลาบากาลา โอ้ซากาลากาลาโอ้ซากาลากาลาบาลาลาซากาลาบากาลากาลาลาลาโอ้ซากาลากาลาบากาลากาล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 าแน่นอนเราไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นแน่นอนเราไม่รู้ว่าชีวิตของเราจะไปทางไหนแต่สิ่งที่อยู่ในชีวิตของเราย่อมรู้อยู่ว่าเราจะไปที่ไหนแน่นอนพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์นำชีวิตของเราไปทุกที่ที่เราไปโอ้ซากาลาบาลาลาซากาลาโอ้ฮาเลลูซากาลากาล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 าให้เราเปิดปากของเราให้เราเปิดใจของเราให้เรารับความเชื่อในนมัสการในครั้งนี้โอ้ซากาลากาลาซากาลาลาลาโอ้ซากาลากาลาบากาลาลาซากาลากาลาบาลาลาลาโอ้ลาลาซากาลากาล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 าซากาลาบาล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 าโอ้ซากาลากาลาบากาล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 าโอ้ซากาลากาลาบากาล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 าซากาลากาลาบาลาลาลาโอ้ซากาลากาลาบากาลากาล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 าโอ้ซากาลากาบาลากาลากาลาซากาลากาลาบาลาลาลาโอ้ซากาลาบากาลากาลาบากาลากาลากาลาบาลาซากาลาบาลาเยสซากาลากาลาบากาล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 าโอ้ซากาลากาลาบาลาลาซากาลากาลาซากาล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 าซากาลาบาลาลาลาโอ้ซากาลากาลาลาลาซากาลากาลาลาลาโอ้ซากาลากาลาลาลาโอ้ซากาลากาลากาลาซากาลาลาลาโอ้ซากาลากาลาบาลาซากาลาลาโอ้ซากาลากาลาบาลาลาโอ้ซากาลาเราจะสรรเสริญด้วยกันพระเจ้าอวยพรและคุ้มครองให้พระพักตร์ทอประกายอยู่และล้นด้วยพระเมตตาพระพักตร์หันมาหาท่านและมอบสันติสุขพระเจ้าอวยพรด้วยกันพระเจ้าอวยพรและคุ้มครองให้พระพักตร์ทอประกายอยู่และล้นด้วยพระเมตตาพระพักตร์หันมาหาท่านและมอบสันติสุขเราจะร้องว่าอาเมนด้วยกันอาเมนอา เมน อาเมน อาเมน ฮาเลลูยา อาเมน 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 เราจะร้องพระเจ้าด้วยกันไหม พระเจ้าอวยพร และคุ้มครอง ให้พระพักตร์ทอประกายอยู่และล้นด้วยพระเมตตา พระพักตร์หันมา หาท่านและ มอบสันติสุขให้เราร้องด้วยความเชื่อว่าอาเมน อาเมน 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 ฮาเลลูยา อาเมน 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 อาเมนด้วยกัน อาเมน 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 โอ้ฮาเลลูยา โอ้ เพราะพระเจ้าทรง พระเจ้าทรงโปรดประทานและจดทั้งพงพันอีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานเพราะพระเจ้าทรงฮาเลลูยาเพราะพระเจ้าทรงโปรดประทานและจนทั้งพงพันอีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนให้เราร้องว่าพระเจ้าทรงพระเจ้าทรงโปรดประทานและจนทั้งพงพันอีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานเพราะพระเจ้าทรงให้เรารับด้วยความเชื่อของเราโอ้สลาลาฮาเลลูยา จนทั้งพงพันอีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนการทรงสถิตพระเจ้าการทรงสถิตนำนาสารไปจะทรงตามติดนำเราก้าวไปโอ้รอบรอบกายพระเจ้าภายในทรงอยู่ในเราท อยู่ไหนยามรุ่งวันใหม่ยามรุ่งวันใหม่ตะวันลับไปจะมาเมื่อไรจะไปที่ใดยามเมื่อเศร้าทมยามเมื่อชื่นชมจะมีพระ จะมีพระองค์ มีพระ จะมีพระองค์ มีพระองค์ จะมีพระองค์ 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 อาเมน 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 ให้เราร้องด้วยความเชื่อของเราว่าอาเมนด้วยกัน อาเมน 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 อาเมนด้วยกัน โอ้ สกาล อาเมน อาเมน อาเมนด้วยกัน ให้เราประกาศว่าอาเมน โอ้ สกาล โอ้ สกาล ฮาเลลูยา โอ้ สกาล โอ้ ฮาเลลูยา โอ้ สกาล โอ้ สกาล โอ้ สกาล อาเมน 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 โอ้ สกาล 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 โอ้ สกาล ฮาเลลูยา สกาล โอ้ สกาล โอ้ อาเมน โอ้ สกาล สกาล โอ้ สกาล โอ้ สกาล โอ้ ฮาเลลูยา อาเมน สกาล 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 โอ้ สกาล สกาล ฮาเลลูยา โอ้ สกาล เพราะพระเจ้าทรง ฮาเลลูยา เพราะพระเจ้าทรงโปรดประทานและจงเสริมพงพันอีกนับร้อยพัน ให้ทั้งครอบครัว หมดทั้งครอบครัว จนชั่วลูกหลานของเรา โอ้ สกาล ฮาเลลูยา เพราะพระเจ้าทรงประทาน โอ้ สกาล สกาล โอ้ สกาล โอ้ สกาล สกาล โอ้ สกาล โอ้ สกาล ฮาเลลูยา โอ้ สกาล ฮาเลลูยา พระเจ้า ให้เราประกาศว่าพระเจ้าทรงประทานให้เรา โอ้ สกาล พระเจ้าทรงโปรดประทานและจงเสริมพงพันอีกนับร้อยพัน ให้ทั้งครอบครัว หมดทั้งครอบครัว ให้เราร้องด้วยความเชื่อของเราว่าพระเจ้าทรงประทาน โอ้ สกาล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 โอ้ สกาล โอ้ สกาล สกาล โอ้ สกาล สกาล โอ้ สกาล ฮาเลลูยา โอ้ สกาล การทรงสถิตพระเจ้า ที่บนทางไป ดูพระองค์ทางดู พบผ่านถึงพระคุณ จงชูลุดลาจงการทรงสถิตพระเจ้าการทรงสถิตนำนาทางไปจะทรงตันตีโอซากาลาลาซาลาลาลาโอซากาลาลาลาซากาลาลาซากาลาลาซากาลาลาโอซากาลาลาลายามรุ่งวันใหม่โอซากาลาลาโอซาลาฮาเลลูซากาลาลาซาลาลาซากาลาลาโอซากาลาลาซากาลาลาซากาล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 าโอซากาลาลาโอซา จะมีพระองค์จะมีให้เราปากว่าจะมีพระองค์โอซากาลาลาจะมีพระองค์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  อาเมนฮาเลลูยา โอซากาลาฮาเลลูยาให้เราร้องด้วยความเชื่อของเราโอซากาลาฮาเลลูยาโอซากาลา โอ้ฮาเลลูยาโอซากาลา โอซากาลา ซากาลา โอ้ซากาลา ซากาลา โอ้ซากาลา โอ้ฮาเลลูยาอาเมนโอ้ซากาลา ซากาลา โอ้ซากาลา ซากาลา โอ้ซากาลา โอ้ซากาลา โอ้ฮาเลลูยาซากาลา โอ้ซากาลา โอ้ อาเมน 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 พระเจ้าอวยพร และคุ้มครอง ให้พระพักตร์ทรงประกายอยู่และล้นด้วยพระเมตตา พระพักตร์หันมา หาท่านและ มอบสันติสุข ฮาเลลูยา ให้เรานมัสการด้วยสุดจิตสุดกำลังสุดความคิดของเรา ให้เราร้องด้วยความเชื่อของเรา พระเยซูคริสต์เจ้าคือความหวังของเรา ฮาเลลูยา เมื่อข้าต้องเผชิญ และอาจไม่เข้าใจถึงภูเขาสูงใหญ่ ไม่อาจข้ามไป เมื่อยามที่สิ้นหวัง ข้าหันหาพระองค์ ในค่ำคืนร้องเรียกนามพระองค์ในยามมืดมน ท่ามกลางความมืดมน ความรักของพระองค์ สถิตอยู่ภายใน วิญญาณข้า จิตใจข้ามั่นคง เพราะพระองค์มีชัย พระเยซู ความหวังของข้าเราจะร้องใหม่ด้วยกัน ฮาเลลูยา เมื่อข้าต้องเผชิญ และอาจไม่เข้าใจถึงภูเขาสูงใหญ่ ไม่อาจข้ามไป เมื่อยามที่สิ้นหวัง ข้าหันหาพระองค์ ยามค่ำคืนร้องเรียกนามพระองค์ท่ามกลางความมืดมน ความรักของพระองค์สถิตอยู่ภายใน วิญญาณข้า จิตใจข้ามั่นคงเพราะพระองค์มีชัย พระเยซูคือความหวัง พระเยซู ความหวังของร้องว่าฮาเลลูยาด้วยกัน ฮาเลลูยาสรรเสริญองค์ผู้ไถ่ของข้าฮาเลลูยาหมดสิ้นฤทธิ์อำนาจความตายทรงทำลายโซ่ตรวนสิ้นไป ในพระองค์ข้าจึงเป็นใจ พระเยซู ความหวังขอ งข้าฮาเลลูยาให้เราชูมือของเราฮาเลลูยาสรรเสริญองค์ผู้ไถ่ของข้าฮาเลลูยาหมดสิ้นฤทธิ์อำนาจความตายทรงทำลายโซ่ตรวนสิ้นไปในพระองค์ข้าจึงเป็นไท พระเยซูความหวังของข้า ในยามรุ่งเช้ามา พระสัญญามั่นคง พระกายของพระองค์นั้นคืนจะตาย ท่ามกลางความเงียบงันสิ้นแห่งเผ่ายูดาห์ ร้องคำรามโห่ร้องเหนือความตายในยามรุ่งเช้า ในยามรุ่งเช้ามา พระสัญญามั่นคงพระกายของพระองค์ฟื้นคืนจากตายท่ามกลางความเงียบงันสิ้นแห่งเผ่ายูดาห์ร้องคำรามโห่ร้องเหนือความตายพระเยซูทรงเป็นผู้มีชัย ฮาเลลูยาสรรเสริญองค์ผู้ไถ่ของข้าฮาเลลูยาหมดสิ้นฤทธิ์อำนาจความตายทรงทำลายโซ่ตรวนสิ้นไปในพระองค์ข้าจึงเป็นไท พระเยซู ความหวังของให้เราร้องว่าฮาเลลูยาด้วยกันโอ้ซาลาลาฮาเลลูยาฮาเลลูยา โอ้ฮาเลลูยาโอ้ซาลาลา โอ้ฮาเลลูยาโอ้ซาลาลา ฮาเลลูยาโอ้ฮาเลลูยาโอ้ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยาด้วยกันฮาเลลูยา ฮาเลลูยาสรรเสริญองค์ผู้ไถ่ของข้าฮาเลลูยาหมดสิ้นฤทธิ์อำนาจความตายทรงทำลายโซ่ตรวนสิ้นไปในพระองค์ข้าจึงเป็นไท พระเยซู ความหวังของข้าพระเยซู พระเยซูความหวังของข้า พระเยซูทรงเป็นผู้มีชัย ว้าว ฮาเลลูยา พระเยซูเป็นผู้มีชัยเอเมนไหมครับเอเมนขอบคุณพระเจ้า ใช่แล้วพระองค์เราขอบคุณพระเจ้าที่วันนี้เราได้มา อยู่ใน ความรักของพระเจ้าและเราได้นมัสการอย่าง ความสุขและเรามีชีวิตที่ดียอดเยี่ยมเมื่อเรามีความสุขชีวิตของเราก็มีแต่ชีวิตที่ยอดเยี่ยมและก็ไปข้างหน้าขึ้นไปข้างบนและวันนี้เองที่เราได้รับสิ่งนั้นโดย ความรักของพระเยซูคริสต์เจ้าที่เราได้รับมาเราได้รับความรอบเราได้รับความเชื่อเราได้รับชีวิตนิรันดร์ ที่เป็นชีวิตที่ยอดเยี่ยมและก็เป็นชีวิตที่ ดีแล้วก็เป็นชีวิตที่ให้เรานั้นมีสันติสุขในชีวิตของเราวันนี้เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเป็นอย่างไรและมีชีวิตอย่างไรก็อยู่ที่เราตัดสินใจแล้วก็เดิน วันนี้เราเลือกแล้วว่าเราเดินทางของพระเจ้าวันนี้เราได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าเข้ามาอยู่ในชีวิตของเราและพระวิญญาณบริสุทธิ์เองที่จะเป็นตัวนำหรือว่าเป็นผู้นำในชีวิตของเราที่เราจะก้าวไปทางไหนที่เราจะไปทางไหนหรือแม้แต่เราจะพบเจอกับสถานการณ์ปัญหา ที่เราไม่อาจคาดคิดได้แต่แน่นอนพระวิญญาณบริสุทธิ์คอยเตือนเราคอยสอนเราคอยนำทางชีวิตของเราให้เรานั้นเข้าใจถึงความจริงและให้เรานั้นเข้าใจถึงความรักที่พระองค์ทรงมีต่อผู้คนมากมายที่เราจะไปเจอก็ตามที่เราจะ พบเจอก็ตามแน่นอนพระเจ้าได้มีการอวยพรในชีวิตของเรามากมายตั้งแต่บรรพบุรุษของเราตั้งแต่อับราฮัมตั้งแต่ชั่วลูกชั่วหลานพระเจ้าได้อวยพรถึงมาถึงทุกวันนี้กับ ลูกของพระเจ้าทุกคนขอบคุณพระเจ้าสำหรับเวลานี้ที่เรานั้นได้มานมัสการแล้วก็อยู่ในการนำที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์และแน่นอนวันนี้เราได้ฟังพระคำเราได้ฟังพระวจนะคำของพระเจ้าแล้วเราเกิดผลในชีวิตของเราและเราเอามาใช้แล้วก็ให้ชีวิตของเรานั้นเป็นไปตามพระคำของพระเจ้าและแน่นอนความจริงมีเพียงพระคำของพระเจ้าและถ้อยคำของพระเจ้าใครก็ตามที่เชื่อแล้วก็พูดแน่นอนเขาก็จะเป็นเช่นนั้นฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้าและเวลาต่อไปนี้ที่เราจะไปฟังพระคำของพระเจ้า พระเจ้าเจ้าข้าของพระเจ้าทรงอวยพรให้กับพี่น้องที่กำลังสงสัยในพระเจ้าหรือเขายังไม่ได้รู้จักพระเจ้าเลยหรือแม้แต่คนที่รู้จักพระเจ้าแน่นอนวันนี้เราได้เห็นพระคำของพระเจ้าเป็นความจริงผ่านทางพี่น้องของเรามากมายและเราเองได้รับพระพรในชีวิตของเรามากมายและแน่นอนเราจะอวยพรซึ่งกันและกันว่าชีวิตของทุกคนนั้นมีชีวิตที่ยอดเยี่ยมและก็ไปข้างหน้าขึ้นไปข้างบนเราขอบคุณพระเจ้าอธิษฐานทุกสิ่งนี้ด้วยความเชื่อในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนพระเจ้าอวยพรครับ